โคตรตำนานกองหน้าบราซิลที่ทุกคนถามถึงไม่ว่าใครที่แบบว่าเชียร์บราซิลเนี่ยต้องมีชื่อนี้แน่นอนครับโรนัลโดอ่ะไม่ใช่นะครับเป็น richarlison บวก8นั่นเอง <laughs> อานายเซินเจิ้นนะครับกับท่ากุ๊กไก่ของเขาฮะ <laughs> เอ มาดาบูดูบายลา บายดา โดโบซา
ID FIFA 4 Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สำหรับวันนี้อานายสนเจิ้นแน่ขออนุญาตเรียกเป็นอานายสนเจิ้นนะครับอานายสนเจิ้นวันนี้เล่นกับทีม Full Team Spotlight นั่นเองนะครับก็จะบวกค่า Overall บวก 3 แล้วก็ค่า Overall Goal บวก 3 อีกนั่นเองแล้วสำหรับ richarlison เนี่ย stat Overall เริ่มต้นที่ 120 นั่นเองนะครับเป็นนักเตะที่ถนัด 2 เท้าแทบจะทุกปีเลยนะฮะ FP อยู่ที่ 24 แล้วก็รูปร่างถ้าใครคิดภาพไม่ออกเนี่ยเล่น richarlison เนี่ยจะให้อารมณ์เหมือนกับเราเล่นทางด้านของมาคัส รัชฟอร์ดนั่นเองนะครับรูปร่างจะคล้ายๆกันด้วยนั่นเองนะครับเรื่องราคาเนี่ยถือว่า6แสนล้านเนี่ยถ้าเราลองเล่นพี่ลองเล่นมาประมาณ 7-8 แมตช์เนี่ยถามว่าเก่งไหมในราคา6แสนล้านเนี่ยพี่ว่าเล่นได้นะพี่ว่าไม่ได้แย่แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันเล่นได้ยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยมี 6 ดาวอยู่แล้วสำหรับสายบราซิลโชว์ท่าโชว์ skill เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับพลังแฝงที่ได้มาถือว่าครบเครื่องครบครันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลไม่ว่าจะเป็นการโหม่งบอลนั่นเองนะครับแต่พี่ขออนุญาตแนะนำตรงนี้แล้วกันครับนิสัยที่ได้รับจากโค้ชเนี่ยมีความสำคัญมากๆสำหรับการเล่น richarlison นั่นเองเพราะว่าอันดับแรกเลย richarlison เนี่ยถ้าเราใส่เป็นทางด้านของไซเรนหรือการแบบว่าเอาลูกศรหาช่องเนี่ยมันจะหาช่องดีขึ้นก็จริงแต่ขีดเส้นใต้ไปเลยมันจะหาช่องแบบแปลกๆนะสมมติว่าเพื่อนเราจะส่งช่องเนี้ย richarlison จะวิ่งอ้อมอย่างเงี้ยเราค่อยวิ่งอ้อมเนี้ยเราค่อยวิ่งตรงเนี้ยปกติมันต้องวิ่งตรงๆอย่างนี้นะมันเลยอาจจะแบบว่า AI มันอาจจะสับสนการหาช่องหรือเปล่าพอพี่เปลี่ยนออกเท่านั้นแหละโอ้โหเล่นดีขึ้นมาทันตาเห็นแน่นอนแน่นอนว่าใส่ไปทางด้าน first touch ครับกระทิงแล้วก็ไปทางด้านของ finishing shot เพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับจุดเด่นของ richarlison ของปีนี้ที่แบบว่าเราลองเจอเนี่ยคือการหาช่องอยู่แล้วนะครับความเร็วเนี่ยถือว่ากลางๆไม่ได้แบบว่าเร็วแบบเร็วโดดประมาณนี้ครับส่วนเรื่องการพลิกตัวเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วมีความคล่องตัวเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนบราซิลนั่นเองนะครับส่วนข้อเสียของ richarlison เนี่ยพี่ขีดเส้นใต้เลยบางครับเวลาเบียดเข้าปะทะเนี่ยถ้าเราไม่กดเบียดก่อนหรือเวลาเราแบบลูกเหมือนจะได้เปรียบเนี่ยถ้าโดนแซะเนี่ยก็มีโอกาสล้มได้เหมือนกันนะไม่มีพลังแฝง driver พุ่งล้มก็จริงแต่เวลาในเขตโทษเนี่ยจะพุ่งล้มหลายครั้งเพื่อให้ได้ฟาวล์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ทำ full team บราซิลเนี่ยพี่แนะนำว่าบูซาซิลสเปอร์เนี่ยควรมีเขาติดทีมไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะเป็นยังไงเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เดี๋ยวตามไปดูด้านในว่า richarlison จะยิงไกลแค่ไหนครับ วางบอลให้เลยครับ เปิดมาให้ richarlison ครับนี่เป็นไงถ้าเล่นกลาง3ต้องเอากลางปั้นบอลขึ้นไปครับเพราะว่าถ้าไปหวัง R9 แบบว่าขึ้นได้เนี่ยแผนนี้มันจะเล่นยากนิดหนึ่งครับตรงนี้เลยฮะวางบอลสวยๆลิชาชาร์จไม่พลาดครับ ขวาเอาแล้วครับเกเดส
สวัสดีครับ ชื่อ JNTJ 1428
อุ๊ยอุ๊ย วางบอลมา low shot เรียบร้อยฮะ เขาเรียกว่าการประสานงานขอบคุณ donate ด้วยฮะ เขาเรียกว่าเป็นการประสานงานนะครับระหว่าง richarlison ลากบอลแล้วตบเข้ากลางไม่พลาดครับดู richarlison ครับ ขึ้นนำ 2-1 ด้วยความเร็วสูงครับชนะโอเวอร์ เบิร์นมาแล้วอุ้ย ไหลมาเอา richarlison ลิชาไม่พลาดครับโอ้โห เอาละครับพอเครื่องมันติดอะไรมันก็เล่นได้ครับแหม richarlison ครับละเอียดตัวไม่พลาดครับ อานายบราซิลครับผม ก็ต้องอดทนหน่อยอะ low shot เหมือนกันแหละครับ richarlison นะครับ มุมนี้อานายครับอานายสปอตไลท์อะครับโป้งอะโอ้โห เหลือจะเชื่อนะอานายอะ โอเคสวยงามเอา โอเค มาแล้วครับ richarlison ติดเครื่องมาติดเครื่องมา ติดเครื่องมาเรียบร้อยเอ วาราบูรูบายลา บายดา โดโบซานา นี่ นำไปเลยครับ richarlison ครับ โอ้โหเฮ้ยมันหน่วงจริง เป็นแบบมันกระตุกอะ ปั่นเลยละกันครับโอ้โห richarlison ยิงไปก่อนมันเป็นเหมือนหน่วงกระตุกจังหวะหนึ่งหรือเปล่าครับโอ้โหแต่ว่าลิชาก็ ไม่ต้องทำให้เสียเวลาครับหลังจากอัดอั้นมานานครับทั้งฤดูกาลยิงได้ลูกเดียวครับแล้วก็มายิงใส่กับลิเวอร์พูลด้วยนะ สวยงามครับกอนคาโลเกเดส ไหลมาโอ้โหลูกนี้ไม่ล้ำครับอานาย เอ้ย อานายโอ้โห โอ้โห อานาย ไปโฉบแล้วก็ปั่นเข้าไปเลยครับอานายปั่น2ลูกแล้วด้วย ขวาโล่งๆครับไอเยเดมี่ โอ้โห ยิงเอ้ยแฮตทริกครับเรียดิสันเต็มข้อเลยนะลูกนี้ โป่งโป่งปังปัง โอ้โหเหมือนบอลเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับดูฮะเนี่ยมันไถๆได้เลยอ่ะนี่มันคือรัดฟอร์ดดีๆนี่แหละเอา สวยงามครับไถอ่ะ โอ้โห richarlison ลิชาโอ้โห ลิชาโอ้โห เนี่ยอันนี้คือพี่ถอดโค้ดหาช่องออกนะแล้วดูมันหาช่องดิเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ richarlison ดูฮะ เหมือนจะช้านะแต่ดูดิ เหมือนจะช้านะครับแล้วยิงคมนะคือมันสองเท้าอ่ะ richarlison ปีนี้ นี่แรกไฟมันเหมือนจะดับนะมันกระตุกกระตุกอะไฟแต่ก็เอา ยุนหยวนจนมันติดแล้วอะตอนนี้เรามา richarlison มาแล้วบวก8 ลิชาครับโอ้โหมีโอกาสแล้วมีเวลา1วิสุดท้ายก่อนจบสกอร์ลูกนี้ครับไม่พลาดครับ โอ้โหลูกนี้คือมีเวลาแล้วมีโอกาสก็ยิงเข้าไปเลยครับ แหมอานายอะ นี่เป็นไงโอ้โห สวยงามครับตุ่มไหมนี่ โอ้เปิดอ่ะเสร็จทิมเบอร์ดิครับโอ้โหทิมเบอร์เป็นตัวโคตรใหญ่ ไหลมา ขอบคุณ Super Chat ด้วยนะขอบคุณมากครับ low shot ครับ โคตรนิ่งคือจะปั่นก็ปั่นได้แต่ขอความนิ่งครับผม คืออันนี้พี่บอกนะว่าแมตช์ก่อนหน้านี้คือพี่ใส่พลังแฝงหาช่องไปมาคือมันหาช่องดีพอเราใส่หาช่องมันเหมือนกับมันวิ่งมั่วขึ้นอ่ะแต่พอคราวนี้เราเอาพลังแฝงไอหาช่องออกแล้วเราพอเอามาใส่แค่แบบว่า first touch กระทิงอะไรเงี้ยดูมันเล่นดีขึ้นนะครับพลังแฝงก็มีส่วนเหมือนกันกับนักเตะนะฮะ ทิมเบอร์เล่นดีจัดนะครับทิมเบอร์ ไหลมาให้เอาอีกริชาร์ลิสัน เมตที่4ของเจ้าตัวครับ โอ้โห โอ้เรียบร้อยฮะโดดเป็นกุ้งเลยฮะ นี่ richarlison แล้วโอ้โหลาเฟลปาวานครับสกัดลูกนี้ครับ แล้วดูความนิ่งกับ richarlison ครับ นี่ ทิ้งตัวทิ้งตัวเขาเลยทิ้งตัว ฮึบ richarlison ครับนี่กระตอกกระตอกใส่หน้าได้ไหมนี่ เป็นไงล่ะครับ richarlison ครับ ยิงขวาก็ยิงจริงๆล่ะครับสวยงามครับ รวมครับวางบอลไปก่อนคิชนาโอเวอร์ ไหลมา โอ้โห โอ้โหโคตรเอา ไอเยเรมี่ ไอเยเรมี่ เรียบร้อยครับ richarlison โอ้โหรออยู่ตรงนั้นอยู่เลยครับในการเข้าฮอตเนี่ยนี่ จิ้วนี่แค่แปรให้เข้าก็พอครับ สวยงามเบอร์ครับโอ้โห บังมิดเลยอะทิมเบอร์ ยิงโอ้โห ดูลิชายิงครับมันไม่ได้ธรรมดานะลูกเนี้ย หมุนหนึ่งทีแล้วจ่ายปุ๊บ ปุ๊บเปี้ยงนอกกรอบครับ โอ้โหลิชาจัดให้ครับวันนี้ปิงลมควันแล้วเนี่ยจังหวะนี้โอ้รวม ฮึบ ไหลมาให้ richarlison เฮ้ยเอ้ยอุ้ยเรียบร้อยจุดโทษอะไรเงี้ย ดีครับฟูสวัสดีครับฟู ลูกนี้ยังไงก็เข้าอ่ะครับลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้ดูฮะนี่โอ้โหแล้วดึงจังหวะนี้ก็ไม่พลาดครับลูกนี้ยังไงก็เข้าอยู่แล้วครับ richarlison ยิงพร้อม ลูกนี้ไม่เหลืออะไรครับนี่มองหน้าหน่อยแม่จะรับได้เหรอครับ นี่มันจะไปพลาดอะไรล่ะครับลูกนี้นี่ยิงสวนทางไปเลยครับ ขึ้นนำครับโหแล้วแสบตาด้วยครับฟู เรียบร้อยครับอานายเซินเจิ้นเจ้าของฉายากระตอกกระตอกนั่นเองนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับเรื่องการเล่นเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเราต้องลองประยุกต์แล้วก็ลองปรับต่างๆนานาด้วยอันดับแรกเนี่ยพี่ขอบอกอย่างนี้แล้วกันครับเรื่องนักเตะเนี่ยมีผลประมาณ 60% อีก 20% เนี่ยมาจากการปรับเทคนิคนักเตะอีก 10% เนี่ยมาจากการเลือกนิสัยจากโค้ชแล้วก็อีก 10% เนี่ยมาจากการปรับเทคนิคของนักเตะนั้นๆด้วยนั่นเองนะครับเนี่ยก็ลองไปประยุกต์ดูนักเตะบางคนอาจจะไม่เข้ามือแต่ถ้าเราเลือกที่จะเปลี่ยนพลังแฝงมาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเล่นดีขึ้นก็ได้นั่นเองก็ฝากจุดนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากให้รีวิวตัวไหนเนี่ยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าราตรีสวัสดิ์ครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ